สวัสดีครับทุกคน นี่เห็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้คงคิดว่าช่องเราจะเดินทางไปเที่ยวกันอีกแล้วรอติดตามคลิปกันได้เลยแต่ยังก่อนทุกคนเพราะเราเพิ่งกลับจากฟูกัวกมาไม่นานมีแผนอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนแต่วันนี้ผมมีสินค้ามารีวิวทุกคนดูเป็น item ที่ขาดไม่ได้สำหรับการเดินทางเลยนะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีน่าจะเห็นว่าพวกเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะในการจัดกระเป๋าเอ่ยหรือว่าการเดินทางเอ่ยเพราะว่าเราก็เคยรีวิวไปแล้วเปลี่ยนล้อกระเป๋าเดินทางเพราะว่าล้อกระเป๋าเดินทางของเราเนี่ยพังระหว่างไปเที่ยวโคตรลำบากจริงๆเลยทุกคนตอนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าของที่ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยส่งมาให้เราลองใช้ลองรีวิวคืออะไรนะไปดูพร้อมกันเลยทุกคน ชิงโอ้มาแล้วทุกคน Item สุดฮิตสำหรับการเดินทางของเราขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดี MyEscape ที่ส่งเจ้าถุงสูญญากาศปั๊มสูบลมไฟฟ้าและก็เคสล้อกระเป๋าเดินทางมาให้เราลองใช้ลองรีวิวทุกคนเรามาดูกันทีละชิ้นเลย ชิ้นแรกตัวนี้ก็คือถุงสูญญากาศเหมาะสำหรับการเดินทางมากเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นหรือว่าที่เกาหลีนะช่วงหน้าหนาวนะเราต้องเตรียมอะไรรู้ไหมเสื้อขนเป็ดทุกคนและเสื้อขนเป็ดเนี่ยผมบอกได้เลยนะกินพื้นที่กระเป๋าเดินทางมากเลยนะเสื้อขนเป็ด1ตัวเนี่ยแทบครึ่งหนึ่งของกระเป๋าเดินทางเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถุงสูญญากาศตัวนี้เหมาะมากสำหรับการเดินทางลักษณะนั้นนะเพราะว่าตัวถุงสูญญากาศเองเนี่ยเขาจะดูดลมออกโดยผ่านเจ้าตัวปั๊มลมตัวนี้ทำให้เสื้อขนเป็ดของเราอะแฟบลงเล็กลงและการจัดกระเป๋าของเราก็จะง่ายขึ้นมีพื้นที่เหลือเยอะขึ้นทุกคน ที่ผมเลือกรีวิวเจ้าตัวนี้ของ MyEscape นะเพราะว่าเจ้าถุงสูญญากาศตัวเนี้ยเขาไม่ใช่พลาสติกธรรมดาเขาทำจากผ้าแคนวาสเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะผ้าแคนวาสคืออะไรผ้าแคนวาสก็คือเป็นผ้าที่สำหรับใช้ทำเต็นท์ใช้ทำกระเป๋าเดินทางเป้นะใช้ทำเป้เพราะฉะนั้นน่ะความทนทานน่ะเขาจะมากกว่าพลาสติกธรรมดามากเลยทุกคน เห็นไหมโอ้ใหญ่มากเลยเนี่ยดูสิและด้านบนตัวนี้เห็นไหมทุกคนเขามีคลิปสำหรับเอาไว้รีดนี่ปิดตัวซิปตรงนี้2ชั้นเลยเพื่อป้องกันลมออกด้านในเป็นพลาสติกอีกชั้นหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะว่าการใช้งานน่าจะง่ายโอเคอันนี้จะเป็นของถุงสูญญากาศตรงนี้จะเป็นวาล์วนะเนี่ยจะเป็นวาล์วลักษณะนี้ทุกคนใช้งานไม่ยากเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดู อย่างที่2ก็คือตัวนี้เจ้าปั๊มลมตัวนี้ เป็นปั๊มลมที่เอาไว้ดูดอากาศออกจากเจ้าถุงสูญญากาศนะทำให้การ แพ็คไอตัวเสื้อขนเป็ดของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นมีพื้นที่เหลือเยอะขึ้นมากเลยเจ้าตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะกำลังไฟอยู่ที่ 22 วัตต์ ผมว่าน่าจะโอเคนะเล็กกระทัดรัดมากมีปลั๊กเสียบไม่ใช่ใช้แบตนะ ใช้ไฟ 220 โวลต์เสียบเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้เดี๋ยวเราลองให้ดู ส่วนเจ้าชิ้นสุดท้ายอยากได้มานานแล้วอยากได้มากๆด้วยเพราะอะไรรู้ไหมก็อย่างที่บอกอ่ะนี่ผมเคยมีปัญหาล้อกระเป๋าเดินทางพังทุกคนลากๆไปอ่ะตัวที่เป็นพลาสติก PVC ที่เขาหุ้มอยู่หลุดทุกคนแล้วโหจะไปหาซื้อที่นั่นก็ค่อนข้างยากมากเลยนะแล้วตัวเคสของมันเนี่ยเคสตัวกระเป๋ายังดีอยู่เลยทุกคนเสียดายก็เลยมาทำคลิปเปลี่ยนล้อให้ดูแต่ว่าคราวนี้ผมมี item ตัวนี้แล้วนั่นก็คือเคสล้อกระเป๋าเดินทาง นี่เขาทำจากซิลิโคน 100% เลยนะเนี่ย มันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของล้อกระเป๋าเดินทางเราได้มากเลยนะคล้ายๆกับที่เราใส่เคสโทรศัพท์เพื่อป้องกันรอยนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเจ้าถุงสูญญากาศเนี่ยถ้าเราใช้กับเสื้อขนเป็ดของเราแล้วเนี่ยมันจะทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดกระเป๋าได้มากน้อยแค่ไหนมันจะแฟบมันจะเล็กลงมากแค่ไหนนะทุกคนไปดูพร้อมกันเลย มาเริ่มกันเลยทุกคนเห็นอะไรไหมนี่เสื้อขนเป็ด ของสองคน หนาขนาดเนี้ยดูสิ หนาเกือบครึ่งหนึ่งของกระเป๋าเดินทางทุกคนถ้าสมมติว่าเราไม่มีเจ้า item ตัวนี้นะถุงสูญญากาศพร้อมกับปั๊มลมเนี่ยผมเชื่อว่ายัดยากมากจัดกระเป๋าเดินทางยากมากมาเดี๋ยวเรามาลองดูเจ้าถุงสูญญากาศ MyEscape นี้ดูว่า จะใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนทุกคน ตัวนี้มีวาล์วนะเห็นไหม เดี๋ยวเราถึงเราให้เราใส่ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราถึงจะดูด ลมออกมา เราเปิดถุง ใส่เสื้อขนเป็ดเข้าไปโอ้โห ถุงไซส์ L นี่สุดยอดมากเลยทุกคน หนามากอะ แถมใหญ่ซะด้วย ผมว่าทนทานมากเลยนะ อันนี้ได้1ตัว คราวนี้ผมจะใส่ซ้อนกันเลย2ตัว แล้วก็เราก็จัดเขาให้เข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อยนะ โอ้โหดูดิ ดูสิหนาได้ขนาดนี้เนี่ย เสร็จแล้ว เราก็ ปิดซิปตรงนี้ เรียบร้อย ง่ายมาก คราวนี้เราก็เปิดเจ้าวาล์วตัวนี้ แล้วก็ดูดลมนี่ทุกคนคอยดูนะ ผมเสียบปลั๊กแล้ว พองๆอยู่นะ กด ทุกคนดู เขาค่อยๆแฟบลงแล้ว โอ้โหทุกคน โคตรประทับใจเลยอะ ดูสิ เสื้อขนเป็ดของเราอะ แฟบลงประหยัดพื้นที่ในการจัดกระเป๋าได้มากขึ้น เล็กมากเลยทุกคนเล็กลงกว่าเดิมเยอะมากเลยทุกคนคราวนี้ตอนที่เราจัดกระเป๋าอะเราก็แค่เอาเขาอะไปวางปึ๊บเห็นไหมพื้นที่การจัดกระเป๋าก็เยอะเพิ่มขึ้นมากเลยนะเนี่ยโอ้โห Item นี้ผมบอกเลยผ่านครับผมให้10ผ่านเลยสำหรับถุงสูญญากาศของยี่ห้อ MyEscape ผ้าแคนวาสนะไม่กองแข็ง เจ๋งมากเลยทุกคน คราวนี้ก็มาถึงเจ้าตัวนี้ทุกคนนั่นก็คือเคสล้อกระเป๋าเดินทางนั่นเอง เดี๋ยวผมให้ดูตอนที่ผมเดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะ พื้นของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเลยทุกคน นี่ทุกคนเริ่มเห็นภูเขาไฟฟูจิแล้ว เป็นยังไงทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ว่าพื้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะมันแย่แค่ไหน เขาแบบไม่ได้พื้นไม่ได้เรียบเลยอ่ะสุดยอดเลยตอนนั้นน่ะล้อกระเป๋าเดินทางผมอ่ะก็เกือบพังไปแล้วรอบนึงเพราะว่าผมไม่มีเจ้าหนี้ก็คือเคสล้อกระเป๋าเดินทาง ผมว่ามันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของล้อกระเป๋าเดินทางเราได้มากขึ้นเลยนะ มีดีกว่าไม่มีทุกคนราคาไม่แพงทำจากซิลิโคน 100% ด้วยขนาดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่5 ถึง 5.5 เซนนะทุกคนคราวนี้ผมมีกระเป๋าอยู่ทั้งหมด2ไซส์ด้วยกันนั่นก็คือไซส์ 24 และก็ไซส์ 20 เดี๋ยวผมจะลองใส่เจ้าตัวนี้ให้ดูนะทุกคนว่าใส่ได้ไหมนะ เดี๋ยวผมเริ่มจากไซส์ 20 ก่อนแล้วกัน นี่คือเจ้าล้อของกระเป๋าไซส์ 20 นะ จะเล็กนิดนึง ผมว่าจะใส่ค่อนข้างง่ายเลย อ่ะแต่ผมจะลองใส่ดู เขายืดได้เยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ยืดให้เข้ารูป แต่ว่าด้วยธรรมชาติของล้อกระเป๋าเดินทางอ่ะมันหมุนได้ทุกทิศทุกทางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะในการใส่ก็จะ ต้อง ใช้ความชำนาญนิดนึง เรียบร้อย ไม่ถึง 1 นาที เรียบร้อยเลย อ้อในเซตของเขามีมาให้ทั้งหมด 2 4 6 8 8 ชิ้นนะทุกคนเพราะล้อกระเป๋าเดินทางของเรานะจะมีทั้งหมด 8 ล้อ เราก็ใส่ไป เรียบร้อยทุกคน เสร็จไปแล้ว1ฝั่ง2ล้อเนี่ย ดูสิ ผมว่าโอเคมากเลยเนี่ย อยากออกทริปแล้วเนี่ยอยากออกทริปแล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ของเจ้ากระเป๋า 24 นิ้วตัวนี้ดูนะ โอ้ทุกคนดูสิใหญ่ขึ้นมานิดนึง เราจะลองดูว่าใส่ได้ไหม ยางซิลิโคนนี่ ยางซิลิโคน 100% นี่มันดีจริงๆเลยดูสิยืดได้ทั้งขนาดนี้เนี่ย วอร์มก่อนวอร์มก่อน เรียบร้อยไป1ล้อใช้ระยะเวลามากกว่าเจ้ากระเป๋า 20 นิ้ว นิดนึง เริ่มล้อถัดไปเลยทุกคน วอร์มก่อนวอร์มก่อน เพราะล้อกระเป๋า 24 นิ้วเนี่ยค่อนข้างใหญ่อยู่นะเราก็ต้องยืดให้ซิลิโคนเขาคลายตัวนิดนึง แล้วเราค่อยใส่ไป เรียบร้อยแล้วทุกคน สำหรับเจ้ากระเป๋า 24 นิ้วนะล้อจะใส่ยากนิดนึงเพราะว่าล้อเขาใหญ่แต่ว่าถ้าเป็น เจ้ากระเป๋าเดินทางทั่วไปเลยนะ 20 นิ้ว จะใส่ง่ายมากแต่ก็สามารถใส่ได้ทั้งคู่นะเพราะซิลิโคนของเขาเนี่ยยืดหยุ่นได้สูงมากเลยทุกคนเป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับ item ที่ผมเอามารีวิววันนี้ใช้ได้จริงทุกคนเพราะว่าผมอาจจะรีวิวเฉพาะของที่ผมใช้เองจริงๆและก็ใช้ได้จริงเท่านั้นนะทุกคนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี MyEscape ด้วยที่มอบถุงสูญญากาศตัวนี้ปั๊มลมไฟฟ้าและก็เคสกระเป๋าล้อลากมาให้เราได้ใช้ได้รีวิวนะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่ามีทริปไหนที่ผมได้ออกทริปจริงๆนะผมอ่ะ จะใช้เจ้านี่และเจ้านี่ทุกคน ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะ ลองไปดูกันมีให้เลือกนี่เจ้าถุงสูญญากาศหลายไซส์หลายขนาดมีหลายแพ็กเกจจะซื้อเฉพาะถุงอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะซื้อถุงพร้อมปั๊มลมอย่างพร้อมปั๊มลมก็ได้ หรือปั๊มลมอย่างเดียวก็ได้ ส่วนเจ้าเคสล้อกระเป๋าเดินทางตัวนี้ก็มีหลายสีให้เลือกมีตั้ง 11 สีเนี่ยทุกคน มาทีเดียวครบเซตเลยนะ 8 ชิ้นด้วยกัน เจ๋งมากเลย ทีเดียวเดินทางได้ตลอดเลยทุกคน ใช้งานได้ยาวนานมาก ผมบอกได้เลยซิโก้100%ใครดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์แล้วช่วยกด Subscribe ด้วยนะทุกคน อะไรที่ผมรีวิวผมใช้เอง และไปดูกันซิว่าในทริปถัดไปเนี่ยผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าจะไปรีวิวอะไรให้ทุกคนได้ดูอีก Item เจ๋งๆ ยังมีรออยู่อีกเพียบเลยทุกคน